กูต้องการอะโวคาโดคาโดคาโด
โหไอ้เหี้ย
thank you
ชื่อเขาใช่ไหม
กูอยู่ตรงไหน
เอาโยนแค่
เอาพริกอีกไป
กูไม่ได้
นี้
เฮ้ยใครอย่าโยนมั่วกูจานกู
ใครเอาพริกมาให้กู
<laughs> กูจะ
กูเอากะโวกะโวคาโด
กูส่งพริกไปขวา
ขอ
ส้ม
เมื่อกี้
ขอมะเขือ
ไป
ใครเอาส้ม
ขอมะเขือ
ส้มอ่ะ
ไม่ใช่ใครเอาส้ม
เขือนี่
ใคร
มะเขือ
เดี๋ยว
เอาส้มไม่รู้กูจะเอามะเขือ
ที่กูเดี๋ยว อ่ะ
แค่เอามะเขือแค่เอาส้ม
ไอสัตว์
อย่าให้กูรู้นะอะโวคาโดอยู่ที่ใครอ่ะ
อ้าวอ้าวอะโวคาโดอยู่ที่กูมันมาแล้วมันมาแล้วมันเพิ่งมา
ใครเอาข้าวโพด
เอา
โอ้ยขอเต็มเลยเอา
ใครจะเอากระทะ
เตยเอาไอ้เฮียนี่มาทำไม
กูทอดอยู่กูทอดอยู่
ไอ้เฮียกูมาไอ้ต่อส่งขวามา
คืออะไรสามเหลี่ยม
เตยเอา
เอาส้ม
อะไรเหลี่ยม
มึงเอา เอาเทมปุระคืนไปเลยไอ้เฮียเอาพริกกูขอพริกกูกูต้องการกุ้งทอดอ่ะขอหน่อยดิเตย
แป๊บนึงอ้าวแป๊บนึง กูทอดให้อยู่กูต้องการใบไม้
โอเคโอเคกูกูรอไอ้ต่อ
อ่ะ มันอยู่ในจานกูแล้วอ่ะกูเอาออกไม่ได้อ่ะเอานี้ไปแทนกัน
ชีสชีสปะวะเหลี่ยมเหลี่ยมสามเหลี่ยม
กูไม่เอาคืนไปไอ้สัตว์
อาโช
ตามใบไม้
เอาใบไม้มา
เอาคืนไป
เอาไปแล้วอะอยู่ข้างกูหรือเปล่า
ขอบรอกโคลี ขอบรอกโคลี
กูอยู่ข้างมึง
เอาบรอกโคลีไป
ใครเอา
น่าจะมีอยู่
มึงทำไมกุ้ง
ขอใบ
เอาอีกอะ
มันทอดนานจังอะ
ขอใบชาหน่อยดิ
บรอกโคลี มึงต้องกด
มีที่ มันต้องกดติ๊ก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 ที่ทอดด้วยนะ
อุ้ยกูไม่ต้องการกุ้งแล้วว่ะ
เอา กูต้องการใบไม้กูไม่สนแล้วกูไม่ขายแล้วใบไม้อีกแล้ว
ใบไม้กูก็ต้องการเหมือนกันอุ้ยแล้วกุ้งติด
เลมอน
เอา
จานเตยเอากุ้งปะ
เอา
เอา
เอากุ้งกูเอากู
โทษโทษโทษ
มึง
เอากุ้ง
มึงเทมปุระ
กุ้งอ่ะเดี๋ยวกูส่งไปให้
เทมปุระมันติดข้างจานกู
โอ้ ย
มีกระทะ
อ่ะ
ไม่ทันแล้ว
เอา
อ่ะเรียบร้อย
กุ้งกุ้งใบชาไข่
กุ้งกุ้งกระชาไข่
อ่ะ
ขนมปังหัวหอม
แล้วทำไมเสียงเตยใหญ่อย่างเงี้ย
ทำไมเสียงมันเป็นอย่างนี้
พูดใกล้มาพูดใกล้ไมค์
ไม่แตก
มึงไม่ต้องขนาดนั้น
กูไม่ได้ยินอ่ะเมื่อกี้กูขอกุ้งกุ้ง
ไปนอนเรื่องนี้ว่ะคนหลัง
กุ้งกุ้งจนจนกูจะเป็นกุ้งจีนเลยค่ะ
ทำไมอ่ะกุ้งแช่เหรอ
กุ้งแช่
อืม
คนอย่างพี่ชอบเต้นระบำบัมบัมบัม
เหี้ยอะไรวะ
บาลัมบาลัม
อ้าวใครไม่เข้าอีกคนนึง
จะตายมึงจะเล่น Facebook ไปด้วยก็ไม่เป็นไรหรอก
มึงหรือเปล่าที่ไม่เข้า
กูเหรอ
เออ
มึงก็เล่นใช
กูเป็นหัวห้องไอ้เหี้ย
่
เป็นไข่
กูเป็นเบคอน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 
เบคอนไม่เป็นไร
คอนพลันคอนคอน
เป็นมะเขือเปราะ
ชอบไอ้สัส
มะเขือเทศ
มึงสไตล์เขียนยังไงอะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
เห็ดสองอัน
อืม
อะไรนะมะเขือเทศกี่อัน
เบคอน
เบคอน
มะเขือเทศอันเดียวเห็ดสองอัน
อ๋อ
อ้าว มะเขือเทศ
เขือเทศ โอ้ยอะไรเนี่ยนี่แค่จอยห้องเดี๋ยวเดี๋ยว
มะเขือ
ไม่ได้ไปไหนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงอย่าเพิ่งจอยเดี๋ยวกูขอเปิด stream วันฮาไอ้เหี้ยช็อตเนี้ยได้ฮาพูดเลย
มะเขือเทศ
ไม่ทันแล้วปะกูอยู่กับเตย
เฮ้ยเอาฝอย
กูอยู่ข้างมึง
กูขอฝอยกูขอฝอย
งั้นแสดงว่ากูอยู่ฝอยกูใช่ไปเลยกูขอกะเพรา <laughs> เดี๋ยวมึง
อะไรคือหอยวะ
กูขอกะเพราเหมือนกัน
ก็รู้ กูขอกะเพรา
กูขอฝอยฝอย
กะเพราโรยเหรียญเอาไป
กูขอไฟ กูขอไฟไฟเอาไฟ
กูไปไข่
กูไม่มี
เอาไฟ
ขอพริก
หอยคืออะไร
ฝอย
กูพริกชีสชีสปูดกูขอพริก ใครเอาข้าวโพด
ขอบล็อก ขอบล็อกเคอรี่
บล็อกเอาบล็อกไปบล็อก
ขอไฟ
ล็อก
ขอไฟขอไฟ
เอาบล็อกไปมีอีกแล้ว
กูไม่มีฝอย
มี
กูไม่มีฝอยเหมือนกัน
หอย
มีแต่เกม
เฮ้ยนี่ไง
ขอ
ขอ
เท่านั้นอะที่
ฝอยอะ
มะนาว
ขอ
ฟังเสียงกู
ฝอย
ขอดำดำ
ขอเลมอน
มะนาว
ขอดำดำใครเอาฝอยเตยเอาฝอยเอาไปดิ
ขอส้มเอ้ยมะนาว
ดำอีกเลย
ไม่เอากูเพิ่งให้มึงไปเนี่ย
อะไรคือดำๆโอ้
โอเค
เอาสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
เย้
โยนไป
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมขอสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
เธออยู่ไหนวะ
ขอสามเหลี่ยม
โยนซ้ายได้ค่ะ
ขอสามเหลี่ยม
ขอ
มีมี
ขอ
ขอสามเหลี่ยม
ไม่รู้จะอยู่ไหนเนี่ย
มะกอก
รีเอาวะได้วะ
ขอสามเหลี่ยมคืนมาเอาสามเหลี่ยมคืนมา
แล้วเธออยู่ไหน
ไม่ได้
เอ้า
ขอมะกอก
กูยังไม่ได้เลยสามเหลี่ยมอ่ะไอ้สัตว์
ขอมะกอก
อะไรยังไม่ถึงมึงเหรอ
อ่ะเอาไปเตยเอาไป เอา
ฝอย
บรอกโคลีอ่ะ
อะไรอะอะไรเขียวๆที่มีรูตรงกลางอ่ะมึงกูต้องหั่นอันนั้นน่ะ
มังคุด มังคุด
อะไรเขียวๆ
ไอ้เหี้ย
มีคุดด้วย
ที่ไม่รู้
ขอส้ม
มึง มึงอะไรเขียวๆที่มี
ส้ม
หัวหอม
รูตรงกลางโอ้โหหอม
กูขอใบ
หอมหั่น
หอมมาก
กูขอข้าวโพด
เนี่ยพอกูไม่พูดใกล้ไมค์พวกมึงก็ไม่ฟัง
กูเหี้ย
สามเหลี่ยม
ขอส
ขอพริก
ขอสามเหลี่ยม
ข้าวโพด
กูมีเขียง
ข้าวโพด
กูมีเขียง
ข้าวโพด
เขามี
ขอ
ข้าวโพด
กู
ขอบรอก
เกียง
มีเขีย
โคลี่
แค่เอาโบคเออ
กูมีเขียงเอาบรอกโคลีเอา
โอ้ย
เอาข้าวโพด
ข้าวโพด
เยอะเกินขอขอ
ไปเอาข้าวโพดโยนไป
เอามากอกไหมเอาไป
มะเขือ เอ้ยไม่ใช่ขอมะกอก
เอาจานกลับมา
โอ้ยบรอกโคลี่ก็เยอะเกินขอมะกอก
กูขอข้าวโพดหน่อย
เอามะกอก เอามะกอกนะ
ขอข้าวโพดหน่อย
อ๋อข้าวโพด
เอา
เหี้ย
เอาไปดิ
ใครเอามะกอก
โอ้โห ขวาส่งขวามา
แข็งเตอร์แข็งมากรถ ของรถไอ้นี่เลยอะ
ข้าวโพดข้าวโพดอีกรอบ
ขอใบ
แป้งอะไรวะเนี่ย
กูแป้งอะไรอ่ะข้าว
เอาไป
ของข้าวปั้น
ปั้น มึงกูอยากได้ข้าวปั้นเออแล้วกูจะให้เอาโอเค
ข้าวปั้น กลมๆที่เป็นรูปดอกไม้อ่ะคืออะไรวะ
ขอพริกขอพริก
ขอ
หนูยากเลย
มะเขือเทศหั่นมะเขือเทศหั่น
สามเหลี่ยม
มีใคร
เออ
กลมๆอ่ะ
มีปลาไหมคะ
เอ้ย
ขอพริก
อะไรวะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มะนาวเหรอเขียวเขียวหั่นเนี่ยมึง
เดี๋ยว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 ที่ ที่ ที่ตอนนี้คือเยอะมากหอมอยู่ไหนอะหอมอยู่ไหน
อ๋อ
บล็อก
กูไม่มีหอมขอหอมหน่อย
หั่นไปแล้วอ่ะ
ก็หั่นไปแล้ว
ไม่ให้หอมไม่มีขอ
แต่ว่า
ขอขอ
ขอ
ขอข้าวโพด
สามเหลี่ยม
ขอ
สามเหลี่ยม
ขอหอมหน่อย
ข้าวโพด
สามเหลี่ยมเอา
ขอเสิร์ฟไม่ได้เสิร์ฟเลย
สามเหลี่ยมเอา
ขอขอ ขอหอมขอหอมหั่น
มึง มึง
อ่ะ
โต้
มัน
ย
หั่นแล้วเอ้ย
เต็มอ่ะ
ขอหอมหั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
ขอหอมเฉยๆก็ได้เดี๋ยวหั่น
ปล่อยไหม
เอาไปหั่นหั่น
เองเดี๋ยวหั่น
ขอเห็ด
ไปแล้ว
เอง
ขอเห็ด
ขอข้าวโพดขอเสิร์ฟ
ขอเห็ด นี่นี่
อยู่ที่
ด้วยเสิร์ฟเลย
สามเหลี่ยมมีอ่ะเอาไป
ไหนวะ
ขอ
เอ้ย
ขอ
มะเขือ
ขอขอ
มังคุด
เทศ
ปลาเตยเอาอะไรมังคุดเหรอ
ขอมังคุดขอมังคุด
มังคุดคืออะไรอ่ะ
มะเขือเทศหั่น
มังคุดไม่ใช่มังคุดไปกัน
เอามะเขือเทศเหรอ มะเขือเทศหั่นเหรอ
อุ้ยมันเต็ม
โอ้โหปลามาเป็นท่อนเลย
กูหั่นไปแล้ว
กอกโอ้ย
อุ้ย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 อะโวคาโด อะโวโห
บล็อกบล็อก
ขอข้าวปั้น
อุ้ย
โหตอนนี้ของของกูเยอะมากแต่คือว่ากูไม่มี
กูสนไม่ได้เกี่ยวแล้ว
นามิ
สิ่งที่กูต้องการเลยอ่ะมึง
อ่ะอะโวคาโดไป
เอาบล็อก
โอ้โหอีสุดเลย
ขอปลาหน่อย
เอาบล็อกขึ้นไป
ขอปลาหน่อย
เย่
ขอปลาหน่อย
โอ้ยมันมีถังขยะมึงกดลงถังขยะ
เหลือเหลือ
โอเคเอาไปเป็นตัวเลยอ่ะ
เดี๋ยวกูหั่นให้
มึงไอ
กูไม่เล่นแล้ว
มึงไอเขียวเขียวอ่ะคืออะไรอ่ะ
กูไม่มีที่กูไม่มีที่
มา
กุ้ง
ใบไม้ กุ้ง
เอ้า
มะเขือเทศขนมปังบรอกโค
เอานี่
มะเขือ
ลีเห็ด
เฮ้ยเอาใหม่ไม่ได้ฟัง
เทศขนมปังบรอกโคลี่
อืมเกมมัน
อะไรอีก
ใบไม้กุ้งมะเขือเทศขนมปังบรอก
มันมีบรอกโคลี่ด้วยเหรอวะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวนะ
กะหล่ำปีเห็ด
อะไรนะ
ใบไม้กุ้งมะเขือเทศ
บ้าบอก
อีกรอบอะไรนะ
ขนมปังกะหล่ำปีเห็ด
เออ อืม
ขนมปัง
อืม
หลังปี
อ้าวอันนี้คือสามอันสุดท้ายเหรอ
<laughs> เตอ
เต
เอาเอาใหม่ดิ
ย
ใบไม้
แป๊บนึงแป๊บนึง
กูดู stream เตยก่อนไอ้
ของ
เฮ้ยมันเหินเกมปะวะ
เหี้ยเดี๋ยวแม่งมั่ว
เหมือนกัน
เพื่อนไว้ใจที่หาย
ส่งดาวให้เตยหน่อยดีกว่าเฮ้ยดาวกูหายว่ะเอาพระอาทิตย์ไปก่อนละกัน
ได้ แหมไอ้สัตว์เหมือนจะส่งให้จริงๆอ่ะอิโมจิ
มันลดขนาดรูปเขาอยู่
มูชิ
เครียดเครียด มึงไม่เล่นหรอก
เครียด
ผมงอกร่วงเครียดไม่เล่น
มะเขือเทศกับกุ้งต้ม
ไอ้เหี้ยยากเลยทีเนี้ย
โอ้โห
ต้มเส้น
เส้นอีก
อ่ะใบไปเอาไป
เย่
ขอใบใบได้แล้วไม่เอา
ขอใบ ขอใบอีก
ขอมะกอก
ขอชี
โอเค
ชีเส้นชีเส้นชีเส้น
อ่ามะกอก อ่าขอมะกอกคืนได้ไหม <laughs> มันใช้แล้ว
ขอแป้ง
ชีเส้น
ขอแป้ง
<laughs>
ไปขอแป้ง
ขอมะนาว
เอามะกอก
ไม่เอาแล้วเหรอ
แป้งอ่ะ
เอาเอา
ขอชี
แป้ง
เอามา
เส้น
เอามะกอก
เอาแป้งไป
พิซซ่าเตยส่งมา
ขอบรอกโคลี่หน่อยจ้า
ขอต้มมีต้มไหม
เอาแป้งไปเอาแป้งเอา
ไม่มีจริงๆถ้ามีเราขอ
ขอใบ
เอออุ้ย
แครอทขอแครอท
เอา
เปลี่ยนแล้วว่า
มึงมีทุกอย่างที่กูมีอ่ะแล้วมึงไม่มีเงินที่กูมีเลยอ่ะ
กุ้งต้มแล้วอ่ะ
เอาส้มเอา
ขอกุ้งต้มไอ้ต่อเอาไปต้มให้กูหน่อย
ข้าวโพด ข้าวโพดขอข้าวโพด
ต้มแล้ว
กูมีหม้อกูมีหม้อ
หม้ออยู่ที่กูหม้อต้มอยู่ที่กู
ขอ
ส่งไปแล้วนะ
ขอ
ข้าวโพด
กุ้งต้ม
มะนาวขอมะนา
ข้าวโพดโอเคกูไม่เสิร์ฟ
ว
เอาใบ
แล้วไอ้สัตว์
มะนาวมีด้วยเหรอวะ
ขอ มะนาวฝานอ่ะ
มี
ขอ
โอ้โห
ขอสามเหลี่ยมขอ
แป้งเต็มเลย
ขอแป้ง
สามเหลี่ยม
มึงให้โยนกุ้งกูต้มจังเลยไอ้เหี้ย
แป้ง
ขอมะเขือเทศ
เอากูต้มมาด้วย
ขอสามเหลี่ยมครับสามเหลี่
ไม่มีอ่ะ
ยม
เกล
สามเหลี่ยมอยู่ที่กูสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
ขอบรอกโคลี่ขอบรอกโคลี่
เอา
ขอซอสมะเขือเอ้ยไม่ให้ขอมะนาว
ขอ
ขอละ
มาต้มมาต้ม
มีมะนาว
โอ้ย
มะนาวมาต้ม
ขอจะ ขออย่าไป
เตยมันมีถังขยะเอาโยนทิ้งถังขยะไป
ไม่ขอ
กู
ยังไม่ได้เข้าเกมเลย
เดี๋ยวพวกมึงไปดูนะพวกมึงไปดู
ขอแล้วว่า
ไม่มัน
stream กูนะไอ้สัตว์
กูเห็นแล้ว
ขอมะเขือเทศ
กุ้งต้ม กุ้งต้ม
มะเขือเทศกูส่งให้เตยนะ
แคลชีสแคลชีส
มะเขือเทศเป็นพวงอะ
อ่ะ
มะเขือพวงเทศ
กุ้งต้ม
พริก
ใบ
เฮ้ยเอาเอาเอา
พริก
ใบ
ไปต้มดิเอาไปต้มเอาไปต้มเอาไปต้ม
แคลมะนาวแคลมะนาว
มีหม้อที่โกมาดิ
แป้ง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 
ขอขอสามเหลี่ยมขอ
เอากุ้งนะ
แป้งไหน
ถ้างั้นกูไม่ส่งกุ้ง
สามเหลี่ยม
ขอพริก
ให้นะ
อุ้ยเอาเอา
ขอพริก
ขอไอเหี้ยกุ้งเป็นตัวประกัน
กูมีหม้อต้มกูมีหม้อต้ม
เอาพริก
กุ้งเป็นตัวประกัน
เฮ้ย เอาเอามะเขือเทศมาคืนกูด้วยนะไอ้สัตว์ไม่ได้ต้มแล้วเสิร์ฟเองนะ
โอ้ทำไมกุ้งมันต้มนานจังอ่ะ
กูขอบรอกโค
เอามา
กูมีหม้อทอด
ลี่กูขอบรอกโคลี่
กูมีหม้อทอดเอาบรอกโคลี่เอา
ขอส้ม
เตยมีบรอกโคลี่อ่ะกูมีอยากได้กุ้งอ่ะ
กู
อ่ะ
กูขอกุ้ง
เตยเตยมึงเห็นต stream เตย
ขอส้ม
กูเสิร์ฟได้แค่แปดจาน
อ๋อ
กูได้แค่หก
กูได้
กูได้เท่าไหร่
กูได้สิบ
กูอะ
เอ้า มันก็ดูได้ของเราคนเดียว
เอ้ากู
ปะ
เออมันก็ดูของตัวเองคนเดียว
ไม่ทันได้ดูว่า
<laughs>
<laughs>
เออมึงก็ดูของตัวเองแล้วมึงไปถาม
โฆษณา โฆษณามันเด้งอะ
อิดเอ้ยอิสนัทอะไรอ่ะ